อีกครึ่งนึงต้องจ่ายเองนะ มหกมหกไม่มีใครอยากตอบเลยเหรอ
ลุกมาด้านหน้าได้เลยนะครับ
ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลยโอ้โห
นะพืชไปเลยพืชไปเลย
เร็วๆเอาบัตรไปเรียนฟรีเลยเนี่ยไปแบ่งกัน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอาเลยค่ะเอาเลย ค่ะ นั่นแหละค่ะคำถามเดียวกันเลยเมื่อกี้ฟังเปล่า ฟังตั้งแต่ตอน ตั้งแต่ตอนสิบเอ็ดขวบ โอ้โหสิบเอ็ดขวบนี่ป ห้า ป หกเนาะฟังแล้วเต้นตามได้หรือเปล่ามีเพลงอะไรประทับใจบ้างท่าเต้นไหนแบบโดนสุดแล้วเต้นให้ดูหน่อยสิท่าหนึ่ง เพลง โอ้โห เพลงคุณลำไย คุณลำไย ท่าท่าไหนคะคุณลำไยท่าจบนี่ท่าไหนเนี่ยจำขึ้นใจเลย ไม่มีอ่ะจำไม่เคยลืมเลือนจำไว้คนเนี้ยไปแจกเลยค่ะ ค่ะแล้วขณะนี้นะคะขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวิพิธทัศนาอักษราพาเพลินอีกครั้งหนึ่งค่ะตั้งแต่ณบัดนี้ เพลง ห้องต่อไปที่จะขึ้นมาคือผู้ชายในฝันของเพื่อนๆม หกทับสิบเอ็ด เริ่มตั้งแต่บัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงกรี๊ดด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
กราบ
สวัสดี
พ่อแม่
พี่น้อง
มิตรรัก
แฟนเพลง
ท่านผู้อำนวยการ
ท่านรองผู้อำนวยการ
คณะครู
บาอาจารย์
นักการ
พาโลง
คนขาย
พวงมาลัย
รวมถึง
หน่วยรักษาความปลอดภัย
กระผม
พลวัตและผม
กิตติพจน์
จะมา
เป็นพิธีกร
ในงาน
วิวิทัศนา อักษราพาเพลินอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์
แสดงโดย
นักเรียนชั้น
ม หก
ทับ
สิบเอ็ด
ร้องนำโดย
นักร้อง
หน้ามน
คน
เสียงหวาน
เจนจิลา
หน้าไม่ทันสมัย
เธอได้ไปมาแล้ว
ทั้งบ้านนอก
ในกรุง
บ้านทุ่ง
แดนไกล
บัดนี้
ถึงเวลา
ที่ทุกท่าน
รอคอย
ขอเชิญ
พบกับ
บทเพลง
ในตำนาน
ของครูเพลง
พุ่มพวง
ดวงจันทร์
ในชื่อเพลง
ผู้ชาย
ในฝัน
ขอเชิญ
รับชม
ณ
บัดนี้
บัดนี้
ภาษาที่เรียงร้อยเรียงเป็นถ้อยคำไพเราะ ดนตรีช่างเสนาะเป็นบทเพลงในตำนาน นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอ่านหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้ สู่เจ้าของฉายาราชินีเพลงลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ ได้สร้างสรรค์ถ่ายทอดผลงานอันมากมาย อาทิเช่น
มึง
อกสาวเหนือสะอื้น ส้มตำ จะให้รอพอสอไหน สาวนาสั่งแฟน นัดพบหน้าอำเภอ ทิ้งนาลืมทุ่ง คนดังลืมหลังควาย อื้อหือหล่อจัง ห่างหน่อยถอยนิด ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน เรื่องของสัตว์โลก คิดถึงน้องบ้างนะ ผู้ชายในฝัน หนูไม่รู้หนูไม่เอา พี่ไปดูหนูไปด้วย ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบเอ็ด ขอนำเสนอบทเพลงที่แต่งขึ้นโดยศิลปินแห่งชาติ ครูประยงชื่นเย็นในบทเพลง ผู้ชายในฝัน ขับร้องโดยนักร้องสาวเสียงใส ดวงสุดา จันทวงลี
อะไรกัน นี่ฉันฝันไปเหรอนี่ ตั้งแต่เป็นสาวตะกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปแข่งถูกนั้น พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ไปสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ปั๊บใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เนียนมาออดอ้อซอ ทำจะหลอกมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆแต่ถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดได้หยุดลงปั๊บเอาหมุกมาหนุ่มหนักคุณหนักจริง